สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับ มาแล้วนะครับป้อมเมืองลำดวนนะครับ โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 16 นะครับ เดือน 5 ปี 65 ได้ตัวไหนนะครับ มาดูกันนะครับ คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็มาดูนะครับว่าได้ตัวไหนนะครับ มาดูกันนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับผม มาแล้วครับมาแล้วเดี๋ยว วันนี้สั่งยอดสีมาสรุปครับหวยของป้อมเมืองลำดวนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้วครับผม กะมาเบิ่งนะครับเนาะว่าโค้งสุดท้ายสิได้คือเก่าบ่ครับแล้วก็สิ ได้หน่อยลงเนาะครับเนาะ กะเน้นๆครับผมจะเน้นๆในพี่น้องครับผม วัดดวงกันไปเลยนะครับเนาะ สามตัวบนสามตัวล่างว่าตัวใดสิออกตัวใดสิเน้น นะวิ่งตัวยังก็ มาเบิ่งนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอคำเตือนนะครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับทางช่องนะครับ ไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันนะครับที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วนะครับพี่น้องครับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม นะวันนี้นะครับมาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมปากกานะครับ สมุดดินสอด้วยนะครับ เพื่อจดนะครับ หวยเด่นนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วก็หรือว่าพี่น้องจะแคปไว้ก็ได้นะครับ ผม ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ผม ก็มาดูนะครับบนนะครับป้อมเมืองลำดวนนะครับโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับ เดือน 5 ปี 65 นะครับ ได้ตัวไหนนะครับ มาดูกันนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ป้อมดวนให้นะครับ3ตัวบนนะครับ3ตัวบนก็จะมีต่อไปนี้นะครับ863นะครับ865นะครับ963นะครับ965นะครับมี4ชุดด้วยกันนะครับ4ชุดนะครับ863นะครับ865นะครับ893ไอ้863นะครับ865นะครับ963นะครับ965นะครับพี่น้องครับก็มีอยู่4ชุดด้วยกันนะครับ ผมจดทันหรือเปล่าไม่รู้นะพี่น้องครับจดทันหรือเปล่านะครับ ผม ก็มาดู2ตัวนะครับ2ตัวนะครับที่เน้นๆ2ตัวบนนะครับ ก็มีนะครับ ตัดไปนะครับก็มี63นะครับ65นะครับ63นะครับ65บนนะครับ63 65นะครับบนนะครับ2ตัวบนในงวดวันที่ 16นะครับเดือน5ปี65นะครับ ป้อมลวนให้นะครับ เน้นนะครับเน้นนะครับ3ตัวนะครับเน้น3ตัวนะครับ863นะครับ865นะครับ863นะครับ865นะครับผม แล้วก็ตัววิ่งนะครับ วิ่งบนนะครับวิ่ง6กับ9นะครับ วิ่ง6กับ9นะครับบนนะครับวิ่ง6กับ9นะพี่น้องครับจดไว้เลยครับพี่น้องครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ไม่มีใครรู้นะพี่น้องครับว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับไม่มีใครรู้นะครับผมก็ พี่น้องเข้ามาแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับผม นะ
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร 086-655-7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
แล้วก็มาดูนะครับ ล่างนะครับ ล่างก็มีอยู่2ชุดด้วยกันนะครับล่างก็มี96นะครับ98นะครับ96นะครับ98นะครับล่างนะครับ96กับ98นะครับเด่นนะครับเด่นที่สุดก็คือ98นะครับ เน้น98นะครับรอง96นะครับผมงวดวันที่16เดือน5ปี65นะครับป้อมดวนให้นะครับในงวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้นะครับพี่น้องครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับ ทุกอย่างเราเป็นแค่แนวทางให้พี่น้องเท่านั้นนะครับ ก็มาทบทวนกันหน่อยนะครับทบทวนให้นะครับ ข้างบนนะครับ3ตัวบนนะครับก็มี863นะครับ865นะครับ963นะครับ965นะครับ2ตัวก็มีนะครับ63 65นะครับบนนะครับเน้นนะครับ3ตัวเน้นนะครับก็คือ863นะครับแล้วก็865นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ วิ่งนะครับวิ่งบนนะครับก็มี6กับ9นะครับวิ่งบนนะครับ6กับ9นะครับผม ก็ลอง พิจารณาดูนะครับวิ่งบนนะครับ6กับ9นะครับจะมาหรือเปล่านะครับ จดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับหรือจะแคปไว้ก็ได้นะครับพี่น้องครับ ก็มาสรุปตัวล่างนะครับล่างสรุปก็มีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับงวดนี้นะครับก็คือ98นะครับ เด่นก็คือ98นะครับรองลงมา96นะครับผมก็ ลองพิจารณาดูนะครับผมชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับไม่มีใครรู้เด้อพี่น้องเด้อหวยจะออกตัวไหนนะครับ ก็เราก็ทำตามสูตรนะครับเข้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันนะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามรับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ คำเตือนนะครับครั้งสุดท้ายนะครับคำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ พี่น้องครับในการรับชมนะครับ ทางช่องนะครับ เป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ พี่น้องครับผม ก็วันนี้นะครับก็มาสรุปโค้งสุดท้ายพี่น้องได้รับชมนะครับหวยของป้อมมูลลำดวนนะครับ ได้ตัวไหนก็พูดไปหมดแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับ และถูกหวยทุกคนนะครับ แล้วก็มีเงินใช้เยอะๆนะครับปังๆนะครับงวดนี้ให้ถูก3ตัวตรงๆนะครับ2ตัวตรงๆเลยนะครับงวดนี้นะครับ ผม ก็ใครชอบก็ตามนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ผม วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมกดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ